NFPA ขยายคำนิยามคำว่า approve เพิ่มเติมไว้ว่า acceptable to AHJ นะครับ คือ คำว่า approve หมายความว่าอะไร หมายความว่า AHJ เนี่ยหรือผู้มีอำนาจเนี่ยเขายอมรับคุณ ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าสมมุติว่าคุณส่งแบบไปที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น หรือส่งไปที่ fire marshal หรือส่งไปที่วิศวกรแล้วเขารับรองคุณ ก็แสดงว่า AHJ เนี่ยเขายอมรับว่าแบบนี้มันถูกต้อง มีวิศวกรลงลายมือชื่อ รายการคำนวณถูกต้อง อันนี้คือเรื่องกรณีของการ approve นะครับ ถัดมา ขยายคำคำว่า approve อีกนิดนึง มีคนชอบเอาโลโก้ NFPA แบบนี้เห็นไหมครับ ไปแอบอ้างโดยการไปติดที่เครื่องยนต์บ้าง ติดที่ controller บ้าง ติดที่ตัวปั๊มบ้าง ไม่รู้ไปทำอยู่แถวบ้านหม้อตรงแถวๆไหนก็ไม่รู้นะ ผมจะไปหาอยู่เนี่ยนะ NFPA บอกว่าอะไรครับ NFPA เขียนอยู่ใน คู่มือ ในบทที่ 3 คำนิยามว่า NFPA does not approve, inspect or certify any installation procedure, equipment, material, nor does it approve or evaluate testing lab. NFPA ไม่เคยไปทำการ รับรองตรวจสอบ ยืนยันการติดตั้งขั้นตอนกระบวนการวัสดุอุปกรณ์ หรือ approve หรือประเมินห้องแลบใดๆ NFPA คือสมาคมวิชาชีพครับ ฉะนั้นการที่คุณเอาโลโก้เขาไปแปะที่ตู้ไฟปั๊ม ไปแปะที่ controller ไปแปะที่ตัวปั๊ม แล้วบอกว่าเนี่ยปั๊มตัวเนี้ยได้ NFPA 20 NFPA บอกว่ากูไม่รู้เรื่องด้วย โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคนะ ฉะนั้นถ้าคุณมีโลโก้แบบนี้ไปแปะก็ขอให้รู้ว่าโดนต้มเปื่อยแล้ว นะครับ เพราะว่าโลโก้ที่ติดที่ตัวอุปกรณ์ไม่ใช่โลโก้ NFPA แต่มันควรจะเป็นโลโก้ UL หรือ FM ที่เป็น Third Party ที่เขาเอาอุปกรณ์คุณไป test ที่ห้องแลบ แล้วเขาก็ให้การรับรองคุณ แล้วเขาก็อนุญาตให้คุณใช้สัญลักษณ์หรือโลโก้เขา โดยปัจจุบันจะมีตัวเลขอยู่ข้างล่างด้วย ว่าเป็น 3DF1 อะไรก็แล้วแต่พอคุณเข้าไปในเว็บไซต์ UL คุณก็ search ดูคุณก็จะรู้อ๋อไอ้ตัวนี้มันของจริงเว้ยหรืออ๋อตัวนี้มันเลิกได้รับการรับรองไปหลายปีแล้วเว้ยแต่มันยังมาแอบอ้างอยู่ คุณจะรู้เลย คือเคลมได้ว่าปลอมไม่ปลอม นะครับอันนี้คือโลโก้ของเขา นะงั้นถ้าไปเจอโลโก้อะไรเนี่ยที่ติดอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ถัดมาครับนี่ก็ให้ดูตัวอย่าง เห็นไหมครับ โลโก้อย่างนี้โลโก้อย่างนี้โอเค นะอย่างนี้ no นะครับนี้ไม่ใช่